อ่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างน้ำหนักหน่วงแฟนมเออีเออแบบเออดูเสียงผมเลยฮะยอ,อ๋อเสียงยังไม่กลับมาเลยฮะ<ม>ก็อ,อ่าโล่งใจนะที่มันผ่านไปคนไปได้ด้วยดีในระดับที่ดีดีแบบในแบบที่คิดไว้เลยฮะ<ม>ก็ก็ไม่รูคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราก็ค่อนข้างประทับใจกับงานของเราเหมือนกันกันกบคนงานงเราชิ้นนี้เหยครับก็มีความสุขมาก แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมก็จะมีความสุขเหมือนกันคนระับใช้คำว่าใช้คำว่าล่มใจแทนว่ก่อนนะก่อนึ้นต้อง,งต้องกังวลคือทุกคนจะรู้เลยว่างานครั้งนี้ผมกังวลมากกังวลกว่าปีที่แล้วอีกกังวลกว่าหลายๆงานที่ผ่านมาอีกครับผม,ผมกังวลเครียดเป็นแบบยิ่งช่วงแบบอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยโอ้โห<ม>กรียดมากกังวลมากครับกลัวว<ม>่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าโชว์ที่ค่อนข้างเยอะด้วยอะไรด้วยครับผมแล้วก็มีซีเควนซ์อะไรที่ค่อนข้างหลากหลาย ชุดที่ต้องเปลี่ยนตั้งสิบกว่าชุดในโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเรื่องโชว์เรื่องการบล็อกกิ้งกันอะไรมันเยอะไปหมดเลยฮะพอมันผ่านมาได้มันก็สบายใจสบายใจคนเยอะเลยครับกระแสนครับมีเวลาเตยมตัวอะไรขึ้นคือถึงมันเริ่มแบบตอนแรกอ่ะคนอาจจะคิดว่ามีเวลาเตยมตัวมากขึ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอะซีเควนซ์มันก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามระยะเวลาเงี้ยมันมีอะไรใหม่มีอะไรที่ต้องปรับแก้แก้แก้กันจนถึงแทบจะวันสุดท้ายเลยนะ ช่ครับอมันก็เลยแบบเวลาเตรียมตัวมันก็ไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่เลยแต่ว่าพอใจมากพอใจมากถือว่าพอใจมากครับสรับคนตอบรับที่ได้ครับไม่เห็นก็เหมือนเลื่อนกลับมาในช่วงที่สถานการณ์มันจะระบาดกราคิดวันยังไงไหมคะใช่ตอนก็หวั่นหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันกําลังจะได้จัดแล้วในกากากณ์มันก็มีดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วมันก็เหมือนจะเหมือนจะมีอะไรที่มันแบบว่าจะโอกาสที่จะกลับมาอีกเหมือนกับมีอะไรนิดๆหน่อยหน่อเราก็ แต่เราก็เช็คกระแสู่เรื่อยเช็คว่าสามารถทําได้แค่ไหนอะไรอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็โอเคในวันนั้นที่เราจัดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันยังสถานการณ์ยังไม่ได้เลวร้ายหรือยังไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือการควบคุมอยู่แล้วเขายังให้เราจัดได้อยู่เพราะวคาับเราก็ป้องกันเต็มที่ให้ทัชใช่ป้องกันเต็มที่ใส่ถุงมือใช้เจลแอลกอฮอล์นั่งระยะห่างทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามหลักตามกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้เมื่อกี้คุณพี่อะไรใช่ใช่ พี่คิดเห็นในออนไลน์เขาก็แบบชื่นชมกับกิจกรรมนี้ของเราได้เห็นฟีดแบ็คบ้างหรือเปล่าเห็นนิดเดียวจริงครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยเสร็จก็โชว์4ชั่วโมงเริ่ม4โมงเลิก2ทุ่มครึ่งแล้วก็เบนฟิตแฟนอีกถึง4 5ทุ่มกินข้าวคือเลื่อนผ่านตอนแบบทานข้าวอะไรแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูจริงจิยังจังเต็มเ็มนะครับผมก็เดี๋ยวมีเวลาจะต้องกลับไปย้อนดูแต่ก็เห็นฟีดแบ็คก็ดีใจนะที่ทุกคนชอบโชว์หลายๆโชว์แล้วก็ ชอบหลายๆอย่างที่เราเพราะว่าเราเป็นคนเลือกเองเราเป็นคนที่คิดเองในหลายๆอย่างในแทบจะทุกกระนวนการมีส่วนร่วมหมดเลยเนะี่ยเราก็เลยรู้สึกภูมิใจแล้วก็พอใจมากๆที่ทุกคนนะชื่นชอบคน่ะือเป็นงานประเที่ต้องจัดให้แฟนปีนะี้เราจยคะไม่รู้เลย <c oughs> เพราะว่ามันเกิดจากปีที่แล้วเราที่อยาก <c oughs> อยากลองจัดดูแล้วก็กระแสประวับดีแต่ก็คืออย่างปีนี้ที่จัดเนี่ยก็เพราะว่าร,ารู้สึกว่าปีแล้วมันยังมีหลายอย่างที่เราอยากทาหรือมีหลายอย่างที่เราอยากทำมันดีขึ้นอะไรเนงะี้ย แต่ปีต่อไปก็ยังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันครับผมคีดการเรียกร้องว่าอยากให้มีก็เห็นทีศแบบมาบ้างว่าอยากให้มีบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีนึงดูความพร้อมของเราด้วยดูเวลาด้วยแล้วก็ดูแฟนๆด้วยว่าแฟนๆจะแบบเรียกร้องกันแค่ไหนให้เราการตอบรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครัเด้งครับ